สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์ Build Banshee ที่ผมใช้ตอนไปล่า Lich แล้วก็ Sister ให้ดูนะครับ ตอนล่า Lich นะครับ mod ที่ผมใส่ให้ตัว Banshee เนี่ยก็จะประมาณนี้ เป็น mod ที่ใช้คู่ไปกับ skill สองนะครับ ที่ใช้เปิดจุดอ่อนของมอน แล้วก็ใช้คู่ไปกับ Subsume ของ Sevagoth skill ที่ชื่อว่า Gloom เอามา slow มอนนะครับ แต่ว่า build นี้เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่าตัวจะบางมาก ก็อาจจะมีการตายกันหน่อย แล้วก็ Arcane ที่ผมจะใส่ไปก็เป็น Energize นะครับ เพิ่ม Energy แล้วก็ Arcane Aegis นะครับ เพิ่มโอกาสการ reshield ให้ตัว Warframe เรา ส่วนปืนที่จะใช้นะครับ ก็คือปืน Cedu หรือปืนอื่นๆที่ยิงแล้วลูกปืนกระจายออกมาหลายๆนัด ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ บิวก็จะประมาณนี้ แล้วผมก็เอาธาตุ Blast ไป เพราะว่า Kuva Lich ของผมเนี่ยมันแพ้ธาตุ Blast นะครับ ตอนเรามายิง Lich นะครับ ตอนเรามาถึงตัวมันแล้วเนี่ย เราก็กด skill สี่ของ Sevagoth นะครับ เสร็จแล้วเราก็หาที่หลบ แล้วเราก็ spam skill สองเรื่อยๆ เปิดจุดอ่อน ถ้ามีตัวยิงเราเนี่ย เราก็พยายามกด Transference บ่อยๆนะครับ เพื่อหลบลูกปืน เสร็จแล้วเราก็เดินไปยิงมันได้เลยนะครับ แต่อันนี้นี่ติด skill แล้วพอเดินมายิงก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ แรงมาก ส่วน build ตอนไปยิง Sister เนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ผมจะเปลี่ยน Shield Disruption มาแทน Corrosive Cedu ก็ build ตามธาตุที่ Sister ของเราแพ้นะครับ ของผมเนี่ยมันแพ้ Viral Corrosive นะ ผมก็เลย build Viral ไป แล้วพอเรามาฆ่า Sister นะครับ เราจะเอาปืนไปกระบอกเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหมามันขโมย ผมจึงเอา Nukor ไป build Nukor ก็ประมาณนี้ แล้วก็เอาโคเนนไปเผื่อด้วย บิวก็ประมาณนี้นะครับ
Has been rewarded with protection from Brother Parvos.
พอเรามา ฆ่า Sister นะครับ เราก็จะเจอกับ Spectre ลูกน้องของมัน
Deploying Spectres.
ก็ให้เราล็อกดาวน์
May they be your shields.
เพื่อหยุดการเคลื่อนที่ของมัน เสร็จแล้วเราก็กด skill สอง แล้วก็เอา Nukor ยิงได้เลย
Sweetie. Any last mucking
อันนี้ตายนะครับ
words?
ก็รีบกดชุบขึ้นมา
Oh, Vala is gonna be livid when she hears it was me who took you out.
และต่อ ไปก็จัดการ กับหมานะครับเปิด skill Gloom เอาไว้แล้วเราก็ spam skill สอง
Spectres down. This must now be your final stand, sister.
แล้วก็เอา Nukor ยิง
I can make a better opponent by stuffing Clem's pajamas with rags.
เสร็จแล้วพอ เราจะฆ่า Sister เนี่ย ให้เราหลบก่อนแล้วก็มา spam skill สองให้แน่ใจก่อนนะครับ
I'm going to take your favorite filth
ว่ามันโดนทั่วๆ
and make you watch.
เนี่ย อันนี้ผมก็กดถัง Energy ด้วย เผื่อ Energy ไม่พอ เสร็จแล้วเราก็ไปหามัน แล้วก็ยิง แบบนี้เลย
Don't touch what you can't afford, you microcephalic trog.
ไวมาก บิล Banshee ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
You'll always be a loser.
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย